สวัสดีจ้า อันนี้เป็นบ้านห้องแถวเด้อค่ะ เป็นบ้านห้องแถวแบบว่าข้างหน้าก็สิมีสวนหย่อมนิดๆ ข้างหลังก็สิมีสวนหย่อมนิดๆนะจ๊ะ นั่นแหละ อันนี้เป็นบ้านห้องแถวของสองชั้นค่ะ มีหลายแบบ บางเทื่อก็อยู่ได้เฉพาะชั้นบน บางเทื่อก็อยู่ได้ทั้งสองชั้น แต่ค่าบ้านก็แพงอยู่ค่ะ ค่าบ้านก็ถือว่าแพงอยู่ นี่คือข้างหน้าบ้าน แล้วก็หลังบ้านเขาก็สิมีสวนหย่อมๆหน่อยหนึ่ง เขาปลูกดอกไม้ นี่ค่ะ ข้างหน้าก็พอนั่งได้นิดนึง ข้างในก็จัดสวยค่ะ บ้านอยู่นี่ บ้านของเดนมาร์กนี่ ข้างในเขาจะจัดสวยๆ น่าอยู่ค่ะ พื้นที่ใช้ได้ทุกหม่องจ้ะ อันนี้คือบ้านห้องแถวจ้ะ กลับบ้านแล้วนะ โกลเด้นนะ ใจเธอเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก กลับไปฉันใด ใจเราแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริง รักแท้จริง นี่ค่ะ ถ่ายอีก งามงามจ้ะ มันดอกใหญ่ดอกบานแท้นี่แม่ค่ะ แต่ว่าอยู่ได้บ่โดนเด้อค่ะนี่ อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งกว่าๆ อาทิตย์กว่าๆค่ะ มันหวานไหมจ้ะ อันนี้ดอกสีชมพู หวานบ่จ้ะ อุ้ย หอมอยู่เด้ อุ้ย หอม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  หอมคือน้ำหอมเลยจ้ะ พุ้นน่ะ โอ้ งามงามเด้อค่ะเด้อ งามเด้อ งามเด้อ มางามนำกันจ้ะ สวัสดีจ้า สวยบ่จ้า โอ้ย พุ่มนี่สวยสวยสวย สวยบ่จ้า อยู่สูงเด้อค่ะนี่ ปีนขึ้นมาถ่ายให้เบิ่ง สวยสวย หวานหวานไหมจ้า หวานบ่จ้า หลายสีเนาะ หวานเนาะ โอ้โห สวยจังเลย จ้า <coughs> บัดนี้สีส้ม <coughs> บ่แม่นสีแดงคือในรูปเด้จ้ะ สีส้มเป็นแล่นเลย สีส้มเป็นแล่นในดอกฟิน ซ่อนบ่จ้ะ เดี๋ยวจะลงไปถ่ายดอกสีม่วงๆมาให้เบิ่ง ไป ปกลิน ปกลินลงมาตรงนี้ลูก อย่า ปกลินลงไปก่อน ปกลินลงไปก่อน แล้วก็ดอกกุหลาบ สวนนี่ ดอกกุหลาบสีชมพู ดอกกุหลาบสีชมพูค่ะ บานบ่จ้ะ นั่นดอกม่วง ม่วงเต็มเลย แล้วดอกอิหยังบุค่ะ ดอกม่วง ม่วงจ้ะ ม่วง ดอกฟินกำลังงาม ปลาดอกฟินน้อยๆไหมคะ ถ่ายก่อนมันสิร่วงเนาะ ดอกฟินอยู่บ้านเฮาก็บ่อึดเนาะ อยู่ภาคเหนือจ้ะ